เช้าวันที่ 3 ในยอกยาการ์ตา ในโซโจอายาม เพื่อนขาด้านหลังของเพชรเนี่ยเป็น chinatown ยอกยาค่ะ ถนนเส้นนี้นะจะมีทั้งโรงแรมคาเฟ่ร้านอาหารเป็นช้อปปิ้งครั้งแรก เขาบอกว่าอันนี้เป็นไข่ โอ้ yes egg ไข่ใส่ซอส ไม่เคยกินไข่เสียบไม้มาก่อนนี่จะเป็นครั้งแรก เดินลงไปลงมานะคะ ด้านหลังนี้ก็เจอตึกที่แบบว่าชั้น2เหมือนเป็นตลาด น้ำส้มที่ถนนเส้นนี้นะคะ แก้วละ 5,000 ก็หวานอยู่นะ หวานหวาน
Super hot. I burned my finger.
June every year
Every year tomorrow. And tomorrow where are you going?
เพื่อนขาด้านหลังของเพชรเนี่ยเป็น chinatown ยอกยาค่ะ ถนนเส้นนี้นะจะมีทั้งโรงแรมคาเฟ่ร้านอาหารเป็น shopping mall และด้านหลังเป็น chinatown เดี๋ยวเพชรจะเดินไป
หาของกินในย่าน chinatown ยอกยาการ์ตาค่ะ เริ่มหิวแล้วล่ะ
ที่นั่งแบบนั่งกับพื้นซ้ายมือเป็นที่นั่งแบบโต๊ะ จะมี2แบบให้เลือกกัน
chinatown ของ Jogja เป็นพื้นที่ที่มีคนจีนเยอะมากค่ะ ถนนเส้นนี้เรียกว่าเกตันดัง มีชื่อเสียงมานานแล้ว
จากมอโต้
Becak motor apa
เบนจากมอโต้
Becak motor.
ร้านค้าขายอาหารในย่านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนรุ่นดึกดำบรรพ์เลยค้าขายมายาวนานแล้ว
พรุ่งนี้ร้านปิดนะ วันที่ 17 มิถุนาทุกปี 17 June every year วันอาทิตย์นะถนนก็จะยุ่งนิดหน่อยเวลาข้ามถนนเป็นวันเวย์มองซ้ายอย่างเดียวเลย รถมาที่นี่มีมากมายเลย นู่นม้ามาอีกแล้วหนึ่งตัว รถม้าจักรยานมอไซค์รถสามล้อ อุ๊ย อันนี้สามล้อปั่นนะ This one is not motor สามล้อปั่น <laughs> ฝั่งซ้ายมือเป็นสามล้อ มอเตอร์นะ นี่ อันนี้เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ น้ำชา เดินเข้าไปดูว่ามีอะไรข้างในนี่ เห็นคนขายเครื่องดื่มเยอะเลย อุ้ย ตีเตอรอง เตอรกูลุง ลูกชิ้นเหรอ ซอสเซส เป็นร้านขาย ไส้กรอก Apa ini? Ayam ikan.
Cilor, cilor, telur, telur, egg,
Egg อ๋อ
egg roll,
Telur
telur,
อ๋อ egg Telur golong gala
gulung, gulung,
Five five.
Yes.
Berapa ini?
Telur gulung.
10.000. 5,000, 10,000, 10,000.
10,000.
Saya tidak tahu ini. Saya mau coba.
Coba, ya silakan.
Coba.
Please. Ya.
Oh, this one mix.
Yes, mix.
Sausage.
Sausage.
Sausage, sausage.
Sosis.
Sausage.
Sosis.
Oh, saya mau ini.
Iya.
10,000 and add sauce. Okay. ใส่ซอส spicy เลยปัน
Tomato,
Pedas 10,000.
10,000.
อันนี้ไม่เคยกินนะ กินครั้งแรก เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นไข่อ๋อ yes egg
Yes,
ไข่ใส่ซอส ไม่เคยกินไข่เสียบไม้มาก่อน นี่จะเป็นครั้งแรก นิ่มอ่ะ มันคือไข่เจียวนี่เองแต่เอาไปเสียบไม้ อ๋อ มันทำให้กินง่ายมากขึ้นน่ะ นิ่ม ไข่เจียว เดี๋ยวลองไส้กรอกมั่งอร่อยอ่ะ ดีดีกินง่าย เล็กๆกระทัดรัด เดี๋ยวจะให้ฝรั่งลองกินบ้าง What is it? Omelette. How is it?
Omelette. Okay.
Steak omelette.
Cannot taste the egg, but okay.
Eh, I can taste it. What about sausage? You like it?
Let me try it first.
Oh, you don't eat yet? Huh?
Okay lah.
อร่อยอ่ะ
Ah.
10,000 24 บาท Good. <laughs> Bagus.
เดินสักพักนะคะ ก็เลือกร้านที่ถูกใจได้แล้วที่มีโต๊ะนั่งกว้างๆ
มีจุดล้างมือ มีเก้าอี้นั่งแบบนั่งกับพื้นสไตล์อินโดนีเซียนะคะเพื่อนๆ วัยรุ่นก็มานั่งอยู่แล้ว 2-3 โต๊ะ ก็เลยอยากลองทดลองนั่งบ้าง นั่งได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ฝรั่งก็ไม่สามารถนั่งได้ ก็เลยต้องย้ายไปนั่งที่โต๊ะกันค่ะ
วางกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ที่นั่งแบบคน local เลยก็จะนั่งแบบ นั่งกับพื้น <laughs> แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นั่งกับพื้นนะ Apa ini? Ayam
Ayam geprek sambal bawang.
พริกอินโดนีเซียเผ็ดมาก เผ็ดจริง โห น้ำมูกไหลอะเผ็ด แต่อร่อยนะ แล้วเราก็ใส่พริกกันไปแบบเกลี้ยง สั่งโซโจอายำไป 18,000 รูเปีย มะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ในโซโจอายำ จ่ายสั่ง นาซิโกเร่งอายำ 20,000 รูเปีย น้ำดื่ม 5,000 รูเปีย เดี๋ยวมาดูอาหาร ครัวอยู่ตรงโน้น ทำอาหารอยู่ตรงนั้น โอ้ไก่แบบทอดร้อนๆเลยอ่ะ น่ากินมากเนี่ยนะ ก็จะมีตะลุมปุก ไก่ก่อน ไก่ทอด โกเร่ง ทอดร้อนก็จะอร่อย พริกแบบพริกตำๆเลย อร่อย โจ้ โหมันไม่บิน โอ้ยลูกค้ามาใหม่เยอะเลย มีต่างชาติด้วย วันนี้จะนอนที่นี่อีกคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็จะขึ้นรถไฟ แบบประหยัดกลับเข้าจาการ์ตา ไป โห น้ำมูกไหลอะเผ็ด แต่อร่อยนะ เดี๋ยวจะลองเดินทะลุซอยนี้ดูว่าข้างในมีอะไรอีก เห็นข้างหน้าแล้วโซโจอายัม Terima kasih ป้า <laughs> ยาแก๊ส ด้านขวามือก็เป็นที่จอดรถนะ หมวกกันน็อกร่วงไปแล้วหนึ่ง มีเครื่องดื่ม โอ้โห บักโซ่หรือไงเนี่ย
Enough bakso.
ฮะ บักโซ่
Overdose.
มีรองเท้าแตะ บ้านเรือนก็จะเป็นสไตล์จีนเก่าๆเลยล่ะ ข้างทางก็จะมีร้านบางร้านเปิดบางร้านปิดนะ วันนี้เป็นอาทิตย์ไม่มั่นใจว่าปกติจะเปิดเต็มหรือเปล่า มีร้านขายของทอดไก่ทอด ร้านนี้ร้านขายขนมนี่ โอ้ วัดคาเฟ่
We never try the dessert.
ปานาดมาซิน ปานาดมาซินเป็นร้านขายขนมหวานนะ เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเพื่อจะได้ซื้อไว้ทานที่จาการ์ตาตอนเช้ากับกาแฟเข้าไปข้างใน บรรยากาศร้านเปิดประตูแรกมาก็หอมเลยอะ หอมขนมเลยอะ มีน้ำดื่มขายด้วย ก็ซื้อขนมไปแล้วนะ เพชรซื้อเทมเป้ผู้ชายซื้อ ขนมไป เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ ลูกค้าก็เยอะนะร้านนี้ อยู่ในซอยของ chinatown ด้านหน้า มีคนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเยอะๆนะ เนี่ยลูกค้าทุกคนก็น่าจะเป็นร้านดังนะ เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ไปแล้วค่ะ180 รูเปีย Terima kasih. 50 เมตรก็เจอร้านบักโซ่ ร้านนี้สะอาด
จุดที่เด่นที่สุดของ chinatown ก็คือประตูหมู่บ้านเกอร์ตาแดน ในทุกๆปีในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีการเฉลิมฉลอง
เดินลงไปลงมานะคะ ด้านหลังนี้ก็เจอตึกที่แบบว่าชั้นสองเหมือนเป็นตลาดอ่ะ มีขายเสื้อผ้ามีมอเตอร์ไซค์จอดเลยเป็นตลาดด้านหลังของถนนหลักโมริโบโบอะปาซาเบอริน เจอ
หากเพื่อนๆมาเที่ยว Yogyakarta แล้วสนใจผ้าบาติกเสื้อผ้าราคาถูกของฝาก อยากซื้อสินค้าไปฝากเพื่อนๆที่ไทยนะคะ ให้แนะนำมาที่ตลาดนี้ค่ะ เพราะว่าด้านในนี่นะมีของมากมายเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ เสื้อผ้ากางเกง ชุดชั้นใน โอ้ย เจอซอยนี้เข้าแล้ว อ้าว แนะนำของถูก ถนนเส้นสอง เครื่องครัวเตาแก๊สนี่ค่ะเพื่อนๆ เส้นนี้ทั้งเส้นนะประมาณ 1-2 กิโล ใช้เวลาครึ่งวันในการเดินท่องเที่ยวได้เลย Saya mau satu 5,000 Bahasa namanya
Bahasa es jeruk.
Es jeruk.
Jeruk ya.
ประมาณ 12 บาท อร่อยอยู่ 90,000 Yes. ซื้อเสื้อนะคะฝรั่ง <laughs> ไม่มีเสื้อแขนยาวมาใส่บนรถไฟ บนรถไฟหนาวจริงๆ ขอเตือนรถไฟรุ่นใหม่อินโดนีเซีย Terima kasih. Can put together.
พรุ่งนี้เพชรจะนั่งรถไฟจาก Yogyakarta เข้าสู่จาการ์ตาค่ะ จะเป็นรถไฟรุ่นใหม่เหมือนเดิม แต่จะเลือกคลาสที่ถูกที่สุด
Masuk.